สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนเลยนะคะก่อนเมื่อกี้นะคะ เราไปถามเรื่อง ที่ตั้งขายของมานะคะ หน้า LC นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ มีป้าใจดีให้ตั้งด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังไปซื้ออุปกรณ์ขายไก่กันนะคะ ไม่ได้เอารถยนต์ไปนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป พอดีรู้สึกว่า ถ้า ลองขายของไปก่อนนะคะ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งได้งานก็ค่อยมาตัดสินใจกันอีกรอบหนึ่งนะคะค่อยจะเอายังไงต่อ ถ้าขายดีเราก็น่าจะขายตลอดนะคะ แล้วก็คนหนึ่งทำงานก็ได้นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนี่นะคะ เราก็ไปถามป้านะคะ ป้าขายข้าวแกงตอนเช้า ป้าก็เลยบอกว่า ให้ลองมาขายดูถ้าขายดีก็มาขายกับป้าตลอดไปเลยก็ได้ ป้าก็แนะนำนะคะ ว่าให้เอามาทอดที่ตรงขายเลยนะคะ ป้าก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ให้ที่แบ่งที่ให้ขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นการลงทุนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เราเพราะว่าต้องซื้อเยอะเลยนะคะ ขาตั้งแก๊ส แล้วก็ พวก เหล็กคีบ กระทะ เครื่องปั่นนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเยอะมากเลยนะคะ ที่ต้องซื้อ เราก็ต้องไป แล้วตอนนี้กำลังไปแมคโครกันนะคะ เราก็จะไปดูของที่จะมาขายเอาไว้ขายด้วยนะคะ อาจจะลงเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ถึงวันจันทร์ตอนแรกบอกป้าว่าจะลงขายวันจันทร์ แต่ป้าบอกว่าลงพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวน่าจะเป็นวัน ศุกร์ วันนี้วันพฤหัสนะคะ เอ้ยวันนี้วันพุธพฤหัส ศุกร์ป้าจะหยุดเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็จะดูอีกทีนึงว่าถ้าวันเสาร์ขายแล้ววันอาทิตย์หยุด ถ้าก็หยุดทุกวันอาทิตย์ก็ได้นี่เนาะ
หยุดเฮ็ดหยัง
เอาวันอาทิตย์เขาไม่ได้เห็นงานกันไม่ค่อยมีคนไปเห็นงานไง
เออแม่นเนาะ เออก็รถลง รถเหลือน้อยลง
เราก็เลยวางแผนกันว่าจะขายของกันก่อนแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า งานหายาก งานเหมือนจะได้ก็ ต้องรอนะคะ
ไปทางไหนนี่ว่านี่ ร้านแก๊สนะ ร้านแก๊สนะ
อ๋อแป๊บนึงนะ อันนี้จะไป ซื้อหัวแก๊สก่อนนะคะ หัวแก๊สที่เอามาน่ะมันรั่ว กลัวว่าเดี๋ยวมันมีปัญหานะคะ ก็เลยคิดกันว่าเดี๋ยวเอาเงินมาลงทุนกับ ขายไก่ดีกว่าเผื่อมันก็น่าจะได้ผลตอบรับที่ดีนะคะ แบงก์ก็จะขายหน้าโรงงาน LG นะคะเผื่อพี่ๆคนไหนที่แบบอยู่ใกล้แบงค์นะคะ ก็แวะมาหาแบงค์ได้นะคะแบงค์จะขายตอนเช้าและก็ตอนเย็นตอนเช้าจะขายตั้งแต่ จะเริ่มตั้งร้านตั้งแต่ตี 4จนถึง8 โมงนะคะ แล้วก็ ตอนเย็นก็น่าจะขายประมาณถึงประมาณจักทุ่มบ่รู้เนาะต้องเบิ่งก่อนเนาะตอนแรง เราก็จะค่อยๆไป แรกๆเราก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะแล้วก็ทำเท่าที่ไหวก่อนกลัวว่า เขายังไม่เคยลองรสชาติของเรานะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปก่อน ถ้าขายดีเราก็ค่อยเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีร้านไก่ทอดร้านหนึ่งแต่เขาใส่พริกนะคะ นี่เราจะไม่ใส่พริกเราจะสูตรดั้งเดิมจากบ่าวเบียร์เลยนะคะ นี่ อันนี้ทางไปนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แบงก์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นแบงค์มาไลฟ์สดบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่า แบงค์จะเอายังไงต่อจะขายตรงไหนนะคะ ยังไงนะคะ